ไฮไลท์มวยคู่ตกค้างจากศึกรวมพลคนสมุยบวกเกียรติเพชรเงินล้านมหากุศลนะครับที่ข้างโรงแรมวังใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับโดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรและก็ท่านสมชายภูลสวัสดิ์จัด กล้วยหอมยุทธสุราษฎร์นะครับพบกับโคบี้ปอเตละกุลเป็นมวยคู่พลิกนรกแตกที่แฟนหมัดมวยอยากดูครับจัดให้ดูครับกล้วยหอมนี่เป็นนักชกจากท่าฉางสุราษฎร์ธานีครับส่วนโคบี้ปอเตละกุลครับจากสิชนนครศรีธรรมราชมีรางวัลพิเศษเดิมพัน 400,000 บาทด้วยกันไปดูยก3ครับ
มวยคู่นี้เปิดเกมกันตั้งแต่ยกแรก เอาละครับเร่งแล้วครับยกที่3เด้งตีขวาครับ กล้วยหอม แหมบิดมาแล้วตีเข่าขวาครับ3เข่าครับแหม ต้นน้ำเดินต่อครับเตะขวาสูงเจอซ้ายโคบี้ เอาละครับล็อกได้ตีเข่าขวาครับ กล้วยหอมกล้วยหอมตีซ้ายครับแหมล็อกอยู่เลยครับ ตีซ้ายครับ กล้วยหอมกล้วยหอมยังไงยังไงโคบี้โคบี้โคบี้แม่ตีไม่ได้ครับไม่มีจังหวะครับ กล้วยหอมเลื้อยลัดเด้งตีเข่าขวา อ้าวเป็นจังหวะนี่ขาหลุดออกนอกเชือกครับ เดินเข้าหาครับกล้วยหอมฮุกซ้ายเตะซ้ายครับเจอเกี่ยวครับ เดินต่อครับทีบซ้ายนำ เตะขวาครับโคบี้ กล้วยหอมมีหมัดเสริมมาครับ ในครับดูในครับ ตีซ้ายแทงขวามาครับโคบี้ เด้งตีเข่าขวาครับกล้วยหอม เด้งตีขวาครับแม่ชอบเด้งเหลือเกินชอบเด้งเหลือเกิน ฟัดได้ฟัดไปเรื่อยครับตีเข่าขวา โคบี้ยังไงครับโคบี้ตีซ้ายเอาเด้งขวาคืน เดินต่อ แทงซ้าย เอา ตีตีตีขวาโคบี้ กรรมการแยกออกมาครับ เตะซ้ายครับโคบี้ครับซ้ายอีกทีหนึ่งกล้วยหอมฮุกซ้ายแทงเข่าซ้ายตาม หมดยก ไม่ปรบมือไม่ได้แล้ว กรรมการธนวัฒน์วงศาสารนะครับ เช็ดเนื้อเช็ดตัวเช็ดนวม ยกสี่ครับ ตีเข่าขวาครับ กล้วยหอมโคบี้ โคบี้ เจอขวากล้วยหอมโคบี้ตีขวาครับเอาโอ้ยจังหวะกระชากดอกนี้ครับ มีเวลาเหลือเยอะครับเดินต่อครับกล้วยหอม เนี่ยครับแม่มั่นใจครับมั่นใจในครับทางด้านของกล้วยหอมครับโคบี้ตีเข่าขวา กล้วยหอมขวางตีขวาครับ ตีขวาโต้ครับโคบี้ เดินครับอ้าวแทงขวาครับโคบี้ เวียงมาไม่ไปครับ โคบี้เดินแล้วครับโอ้ออกซ้ายหน้า ตีเข่าขวาครับโคบี้ กล้วยหอมกล้วยหอม ตีเข่าขวา โคบี้โคบี้พยายามตีขวาครับ ใส่กันโอ้ โคบี้เดินครับ กล้วยหอม ออกมาตั้งรับละ ดักแทงขวาครับกล้วยหอม โคบี้ตีเข่าซ้ายกล้วยหอมตีเข่าขวาครับ ตีเข่าขวาครับ โอ้ยจะเกี่ยวขาไม่ได้ครับเดินแล้วครับตอนนี้โคบี้ เจอแข้งซ้ายโต้ด้วยขวา เจอเข่าขวาครับฟันศอกขวาตีเข่าขวาครับโคบี้ กล้วยหอมเด้งตีขวาครับขวาอีกทีหนึ่ง ถีบซ้ายน้ำฮุกซ้ายโคบี้เตะซ้าย ถีบซ้ายครับกล้วยหอม กล้วยหอมดัน ขวาง ไม่ทำอะไรครับ เดินเข้าหาครับฮุกซ้ายครับโคบี้ครับ โอ้ยงัดศอกซ้าย เข่าขวาครับกล้วยหอมครับ โคบี้เน้นไปที่ ของมีคมแล้วครับ นี่เตะขวา ปลายยกสี่แล้วครับฮุกซ้ายอัปเปอร์คัตซ้าย ตีได้ไม่ได้เอาศอกซ้ายครับศอกขวาครับอ้าวเอาศอกขึ้นตีเข่าขวาครับกล้วยหอม โคบี้เดินต่อครับ หมดยกที่สี่ครับ พอเห็นอะไรลางๆแล้ว ยกสุดท้ายครับ 400,000 บาทครับ จะไปที่ โคบี้หรือว่าจะเป็นกล้วยหอม โคบี้โอ้หมัดขวาหมัดขวาหมัดซ้ายน้ำกระจายครับ ศอกซ้ายครับหมัดขวาครับ นี่แหละเอาศอกซ้ายครับศอกขวาแทงเข่าขวามาครับกล้วยหอมครับโอ้มาเป็นพายุเลยครับหมัดซ้าย ล็อกตีเข่าขวาครับ ตีเข่าขวาโต้เอา เดินต่อครับโคบี้ ฮุกซ้ายหมัดขวาหมัดซ้าย รวบไว้รวบไว้เข่าซ้ายครับโคบี้ตีเข่าขวาครับ โอ้ เป็นไปได้หมดแล้วครับมวยไทยครับ ขอให้ไม่ท้อสักอย่าง หมัดขวาครับโคบี้ ศอกซ้าย กล้วยหอมกอดไว้กอดไว้กอดเผาเวลาเด้งตีขวาครับโคบี้ เดินครับ โคบี้ เตะขวาครับ ขวางด้วยซ้าย ตีไม่ตีตีไม่ตีใครตีก่อนใครตีก่อนอ้าวตีขวาไป เตะขวาครับโคบี้ เตะขวาครับกล้วยหอมหมัดขวาสองหมัด เร่งแล้วครับโคบี้เร่งแล้ว เร่งแล้ว เร่งแล้วเตะซ้ายครับกล้วยหอมเตะซ้าย เตะซ้าย ถีบซ้ายครับ โอ้ ยังมีเวลายังมีเวลา ตีไม่ตีตีไม่ตีตีใครตีก่อนใครตีก่อนใครตีก่อน ขวางขวางอ้าว อ้าวศอก ไม่รู้ใครจะหมดก่อนใครแล้วครับ เตะซ้ายครับ โคบี้เร่งอีกแล้วครับเอาเตะขวา เจอเข่าขวาของกล้วยหอมครับฟันศอกขวาครับโคบี้ มีแรงเท่าไหร่เอาออกมาใช้ให้หมดครับเตะขวาครับหลุด เดินต่อครับ โคบี้เดินต่อ เตะซ้ายหมัด1 2 3ศอกขวาครับศอกซ้าย อ้าวทำได้ทำทำได้ทำ ทำได้ทำเตะขวาครับโคบี้ อ๋อแล้ว พี่เลี้ยงน้ำเงินบอกไม่ให้เข้าครับ ไม่รู้คิดถูกคิดผิดนะครับ โอ้ มีเวลาเหลือครับเสียดายตรงนี้ครับ หมดยกครับหมดยกครับหมดยกครับหมดยก กรรมการธนวัฒน์รวบรวมคะแนนและชูมือไปที่น้ำเงินครับ โอ้โห พลิกนรกเลยครับ โอ้โหสุดติ่งจริงๆครับเนี่ยครับโคบี้ ปอเตละกุลครับ คือถ้าเกิดยก5ออกมาแล้วท้อนี่ก็ไม่มีได้ชูมือหรอกครับ โอ้โหจิมมี่ดีใจยิ่งกว่าได้ลูกคนที่4